สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว การทำบ้านสวนกันนะครับ บ้านสวนแปลงนี้นะครับก็ตั้งอยู่ ในที่นานะครับ ซึ่งเราก็ พื้นที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ผมก็ถมที่ไว้ประมาณปี2ปีแล้วนะครับกล่าวว่าดินมัน อยู่ตัวมันแน่นแล้วนะครับถึงมาก่อสร้าง โครงสร้างที่เราใช้นี่ก็คือเราเป็นเสาปูนนะครับ แล้วก็โครงเนี่ยเป็นโครงเหล็กทั้งหมดนะครับ ส่วนของขนาดตัวบ้านเนี่ยนะครับ จะมีขนาดกว้าง 7x7 เมตรนะครับ ซึ่งแบ่งเป็น 2 ห้องนะครับ ห้องละ 3.5 เมตรนะครับ ส่วนทรงของหลังคานี้จะเป็นหลังคาแบบ ไทยประยุกต์นะครับ แบบโบราณนิดนึง คือ จะมีหลังคาที่ยื่นออกไปทั้ง4ทิศนะครับ เพื่อที่จะ เป็นการกันป้องกันแดดนะครับ เพราะว่าแดดแถวนี้จะแรงแล้วก็ลมแรงมากนะครับ ไอ้ที่ของเรานี่จะติดกับลำห้วยนะครับ เวลาหน้าฝนนะน้ำจะเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องสร้างเป็น2ชั้นนะครับ แล้วก็ใต้ถุนสูงนะครับ เพื่อ เวลาน้ำท่วมเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะอยู่ชั้น2ได้นะครับ ส่วนของหน้าต่างนะครับ เป็นหน้าต่างที่เราสั่งตัดนะครับ เป็นกระจกใสพร้อมมุ้งลวดนะครับ เป็น4บานนะครับ คือเปิดซ้ายขวานะครับ ส่วนของหลังคานะครับ เราใช้หลังคาเมทัลชีทนะครับ สีที่เขาเรียกนี่คือสีส้มอิฐทูโทนนะครับ คือมันจะมีลายของมันเองคล้ายๆเป็นลายกระเบื้องนะครับ ในส่วนของหลังคานะครับ ปกติเวลาเราขึ้นโครงบ้านเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเรียก ช่างจากโรงงานทำหลังคามานะครับ แล้วเขาก็จะวัดแล้วก็ตัดตามแบบของโครงหลังคาที่เราทำไว้นะครับ บอกว่าเป็นส่วนที่ปวดหัวที่สุดนะครับ มีปัญหาเยอะที่สุดนะครับ เพราะว่า พอเอาออกมาแล้วเนี่ยไม่พอดี และบางชิ้นส่วนก็ ขาดหายไปนะครับ ไม่มาส่งนะครับ พอเราทวงอีกรอบก็เก็บเงินเรา2รอบนะครับ ซึ่งรอบแรกเราก็จ่ายไปแล้วอย่างเงี้ยครับ ส่วนของลูกกรงระเบียงบ้านนะครับ ผม ใช้ฉลุไม้สักนะครับ ผมซื้อมาจากโกโบ house นะครับ เป็นไม้สักแท้นะครับ โดยใช้วิธีการ กลับหัวท้ายนะครับ แล้วก็ประกบให้มันชิดกันนะครับ มันก็จะเป็น ลายที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูสวยต่อเนื่องขึ้นนะครับ แต่ฉลุใต้ชายคานะครับ ที่เป็นรูปหยดน้ำนะ ผมซื้อมาจากร้านขายไม้ใกล้ๆบ้านนะครับ ซึ่งไม่ใช่ไม้สักนะครับ เขาขายเป็นมัดๆพอแกะออกมานะครับ ปรากฏว่าไม้มันงอนะครับ มันใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องทิ้งไปหลายอันนะครับ ถ้าเลือกได้นะครับ ผมแนะนำให้เป็นไม้สักนะครับ ส่วนพื้นนี้เราใช้เป็นพื้นสมาร์ทบอร์ดของ SCG นะครับ บุ ผนังแล้วก็บุฝ้า SCG ด้วยนะครับ เพราะว่าแถวนี้ อากาศค่อนข้างจะร้อนนะครับ ต้องมีฝ้าเพดานกันความร้อนด้วยนะครับ ส่วนของระเบียงบ้านเนี่ยคือเรา ตั้งใจที่จะเปิดให้ระเบียงบ้านนะครับ หันมาทางสระบัวนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่เราจะมานั่งเล่นคุยกันกับ เพื่อนๆกับคนที่บ้านนะครับ แล้วก็รับแขกได้นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับเป็นมุมที่แดดจะส่องตอนบ่ายนะครับ เราก็ใช้วิธี สั่งตัดหน้าต่างไม้นะครับ ขนาดเท่ากับประตูเลยนะครับ เพื่อเวลาตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าเนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะเปิดกว้างนะครับ เห็นวิว ทุ่งนาเห็นวิวสระบัวได้นะครับ แม้แต่ เรานั่งทำงานในห้องนอนเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่ยังเห็นวิวได้นะครับ คือบรรยากาศแบบฝนตกพรำๆเนี่ยนะครับ แล้วก็นั่งชมวิวตรงระเบียงนะครับผมว่า เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับ ผมชอบวิวแบบนี้นะครับ ยิ่งตอนที่ฝนตกนะครับ แล้วก็มีน้ำนะครับ หยดไหลลงมาตามฉลุใต้ ชายคานะครับ ผมว่ามันเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ผมชอบ ส่วนประตูด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นการสั่งตัดทั้งหมดนะครับ ช่างก็จะมาวัดนะครับ แล้วก็จะมาติดตั้งให้ อย่างเรียบร้อยนะครับ เป็นกระจกบานเลื่อน 4 บานนะครับ แล้วก็เป็นรางแขวนข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นข้างล่างก็จะไม่มีรางเกะกะในการเดินนะครับ เป็นกระจกใสนะครับ ไม่มีสีนะครับ ไม่เขียวนะครับ เพราะเราต้องการที่จะ ให้ชมวิวด้านนอกอย่างชัดเจนนะครับ ตรงระเบียงเนี่ยเราใช้เป็นระเบียงยาวนะครับ ฝั่งละ 3.5 เมตรนะครับ แล้วก็ไอ้ตรงฉลุเนี่ยเราใช้เป็นแบบตั้งตรงนะครับ ผมไม่ชอบให้เป็นเอียงนะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงนะครับ แล้วก็การตั้งตรงเนี่ยทำให้ ฉลุนะครับ เป็นการโชว์ลายได้อย่างสวยงามมากกว่านะครับ ส่วนห้องน้ำนะครับ มีการต่อเติมมาข้างหลังนะครับ เป็นการก่อเสาก่อปูนขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อที่จะต้องแข็งแรงนะครับ เพื่อจะต้องรองรับน้ำหนักของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนี้เราทำไว้ชั้นบนนะครับ เพราะว่าเพื่อความสะดวกในการเข้าห้องน้ำตอนเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่า บ้านเราอยู่กลางทุ่งนานะครับ มันจะน่ากลัวนะครับ เวลาลงมาเข้าห้องน้ำข้างล่างนะครับ แต่ปัญหาที่จะเจอก็คือ น้ำจะไหลไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าอยู่ชั้น2 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำหอน้ำขึ้นไปเก็บน้ำไว้ข้างบนนะครับ เพื่อปล่อยน้ำลงมาใช้ข้างล่างได้นะครับ ประตูห้องน้ำเราใช้เป็น UPVC นะครับ มันจะมีความคล้ายไม้นะครับ แต่ก็มีความทนในการโดนน้ำนะครับ แต่เราก็ดีไซน์ไว้ห้องน้ำแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับ แต่เราก็ไม่ได้ก่ออิฐนะครับ เราก็ใช้วิธีแค่ใช้ม่านกั้นนะครับ ก็สามารถที่จะกั้นเปียกกั้นแห้งได้นะครับ ตรงพื้นดินรอบๆบ้านนะครับ ด้วยความที่เราถมดินมาไว้หลายปีนะครับ มันก็จะไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ เพราะว่าโดนฝนชะล้างนะครับ แล้วก็ต้องปรับให้มันเรียบๆเท่าๆกันนะครับ ก่อนที่เราจะเทพื้นปูนนะครับ ส่วนในห้องนะครับ เราจะทาสีเป็นสีขาวล้วนนะครับ แล้วก็ติดบัวข้างบนนะครับ แล้วก็ บัวข้างล่างนะครับ พื้นเรา ใช้เป็นพื้น กระเบื้องยางนะครับ เพราะมันจะมีน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็ ทนน้ำนะครับ ปลวกไม่ขึ้นนะครับ ส่วนห้องเราจะแบ่งเป็น2ห้องนะครับ คือ1ห้องนอนแล้วก็1ห้องนั่งเล่นนะครับ แต่ว่า2ห้องนี้ก็มีประตูเชื่อมหากันได้นะครับ เราจะติดแอร์ไว้ที่ห้องนอน1ตัวนะครับ แต่ว่า ความเย็นมันก็สามารถที่จะส่งถึงห้องนั่งเล่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ติดม่านนะครับ เราใช้ม่านที่มีความหนานิดนึงนะครับ เพราะว่าแสงแดดจากข้างนอก จะร้อนมากนะครับ ต้องใช้ผ้าม่านที่มีความหนานิดนึง ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง งานนี้นะครับเป็นการที่จ้างเหมาแบบ จ้างแค่ค่าแรงนะครับ ส่วนอุปกรณ์ วัสดุต่างๆนี่คือ เจ้าของบ้านเป็นคนวิ่งหาซื้อเองนะครับ พอเข้าหน้าฝนก็จะประมาณนี้นะครับ น้ำก็จะเยอะนิดนึงนะครับ นี่ก็เกือบล้นสะพานนะครับ เราก็จะเห็นแนวสายไฟนะครับ ที่เราเชื่อมต่อมาจากในหมู่บ้านนะครับ ระยะทางประมาณเกือบกิโลเมตรหนึ่งนะครับ แล้วก็ น้ำด้วยนะครับ น้ำประปาของหมู่บ้านแล้วก็เชื่อมต่อมานะครับ ซึ่งตอนแรกเรากะว่า เราจะทำเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ แต่ว่า ดูค่าใช้จ่ายแล้วรู้สึกจะแพงกว่าที่เราต่อมาจากในหมู่บ้านนะครับ เราก็เลยเชื่อมต่อมาจากในหมู่บ้านจะถูกกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาชมครับ ขอบคุณมากครับ